สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหลังจากนี้ จะเป็นเรื่องอะไรคืออะไร หลังจากนี้ไป สิ่งดีๆเรื่องอะไรจะเข้ามาเป็นอย่างไร ให้ไพ่ยานโลกช่วยบอกที จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเรื่องราวดีๆเข้ามาแล้วควรทำอย่างไรแก้ไขอย่างไร ให้ไพ่เล่าเรื่องคุณชีวิตคุณเป็นอย่างไรแล้วจะพบกับสิ่งดีๆโลก โลกที่กว้างใหญ่การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไม่หยุดนิ่ง เข้ามาในชีวิตคุณ มีเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆอีกมากมายเข้ามาในชีวิตคุณเพราะเหมือนโลกอ่ะการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเหมือน ธรรมะด้วยเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่างไม่แน่นอนเข้ามาในชีวิตคุณ ตัวคุณ เพราะใบนี้พูดถึงตัวคุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนา อีกมากมาย เปลี่ยนแปลงไม่หยุดนิ่งอิสระ อิสระมากมายเข้ามาที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ดูเหมือนหลากหลายนะโลกอะ ความกว้างใหญ่มากมายเข้ามา ผิดที่ผิดทาง เหมือนอย่างที่คุณคิดคุณต้องการที่เกิดขึ้นที่เข้ามาในชีวิตคุณที่คุณปรารถนาเหมือน คุณยังไม่สมหวังไม่ได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการที่คุณปรารถนา คุณต้องการสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆเข้ามา แต่ทุกอย่างเหมือนยังไม่เป็นดังที่คุณคิดคุณต้องการ เพราะยังผิดที่ผิดทาง ความไม่ได้ดังที่หวังไม่ลงตัวเพราะดูคุณดูปิด ปิดตาปิดหูปิดตาไว้ มองไม่เห็นเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณอีกมากมายนะ เหมือนให้คุณ เหมือนไพ่จะบอกว่าให้คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง ทำความเข้าใจชีวิต ร่ำรวย รวย อันนี้พูดถึง รวยอะกว้างๆอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเพราะโลกอะความกว้างใหญ่ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตความรักหรือโดยเฉพาะคุณหวังและสิ่งดีๆเรื่องโชคลาภร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง แต่คุณจะหวังที่คุณหวังไว้นะ เพราะว่าคุณจะพบสิ่งดีๆสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหลังจากนี้ เรื่องราวดีๆเข้ามาเพราะตอนนี้ดูเหมือนทุกอย่างมันผิดที่ผิดทางไม่สมหวังไม่ลงตัวไม่ได้ดังที่คุณคิดคุณปรารถนาคุณต้องการดูคุณก็ว่าคุณมองไม่เห็นว่าจะมีโอกาสที่ดีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณได้ เหมือนทำอะไรก็เหมือนยังไม่ได้ดังที่คุณต้องการน่ะ มีเหมือนไพ่บอกว่าคุณจะมีเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณหลังจากนี้ แล้วก็คุณเองต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ทุกอย่างเข้ามา มันที่ยังไม่ลงตัว ไม่ได้ดังที่คิด ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิตความรัก เพราะแม่หมอดูรวมๆว่าเรื่อง เรื่องสิ่งดีๆ เรื่องอะไรเข้ามา ดูมากมายหลายอย่างนะ โลกอะ อันที่กว้างใหญ่การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไม่หยุดอยู่แค่นี้ ด้วยความเมตตา ได้รับความช่วยเหลือ ความเมตตา อันนี้พูดถึงตัวคุณเองด้วยความดีของคุณ ยิ่งให้ยิ่งได้ด้วยบุญกุศล นำพาคุณจะพบเรื่องราวดีๆนับจากนี้ไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ที่ผ่านมา จะมีทางออกได้นะ แล้วอย่างไรที่สิ่งที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการ จังหวะที่ดี โอกาสที่ดีที่คุณจะได้พบกับสิ่งดีๆ ที่คุณหวังคุณต้องการที่คุณปรารถนา หรือเรื่องราวที่คุณหวังที่หวังไว้ที่ไม่สำเร็จสมหวังดังที่คุณคิดที่ผ่านมา แล้วทุกอย่างหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะพบโอกาสที่ดี จังหวะที่ดีสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณแล้วหลังจากนี้ หรือทุกสิ่งที่คุณหวังคุณต้องการไว้ ถ้ามองดูโดยเฉพาะเรื่องเงินน่ะ ร่ำรวย ทรัพย์สินเงินทอง ได้ดังที่คุณหวัง หรือคุณเองนะ เพราะมีเรื่องราวที่ผ่านมาที่คุณคิดคุณหวัง ยังเหมือนผิดที่ผิดทางอะ ยังไม่ได้อย่างที่คิดที่หวัง เพราะณจากนี้หลังจากนี้ไปอะ จังหวะที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว โอกาสที่ดี จะมองเห็นแสงสว่าง มองเห็นหนทาง โอกาสที่ดีเข้ามาได้ดังที่คุณคิด แล้วจะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นอย่างไร สิ่งที่จะเกิดขึ้น บุญส่งถึง ด้วยบุญ เพราะเนี่ยด้วยตัวคุณเองด้วยความเมตตาการให้ ที่คุณที่คุณให้ ที่คุณเคยช่วยเหลือที่คุณทำฮะ คุณจะได้รับละผลบุญส่งถึงคุณจะได้รับพบกับสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ ที่คุณทำบุญตรวจน้ำทำบุญ อุทิศส่วนกุศลเจ้ากรรมนายเวรด้วยบุญกุศลที่คุณทำที่คุณตรวจน้ำไปอะ ที่คุณทำ หรือบุญตามหลักศาสนาที่คุณนับถือส่งถึงคุณแล้วคุณจะได้พบเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆเข้ามาเพราะโลกอ่ะการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไม่หยุดนิ่งชีวิต เหมือนอันกว้างใหญ่มากมายเข้ามามากมายเข้ามาในชีวิตคุณ ที่คุณยังไม่รู้ อีกมากมาย ด้วยการกระทำของคุณด้วยอะยิ่งให้ยิ่งได้ แล้วคุณที่คุณผิดที่ผิดทางที่ไม่สมหวังทุกอย่าง โอกาสที่ดีจังหวะที่ดีเข้ามา นับจากนี้คุณจะพบเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ แล้วเป็นอย่างไร แก้ไขอย่างไร ควรทำอย่างไร โดดเด่น คุณจะมีความเด่น โดดเด่น แตกต่างไปจากคนอื่นๆ หรือด้วย เพราะยังผิดที่ผิดทางที่คุณดูแปลกไม่เหมือนใครนะ ทำอะไรไม่ไม่เหมือนใคร ผิดที่ผิดทางไม่สมหวังดังที่คิดแปลก ทำอะไรที่แปลกแตกต่างไปจากคนอื่นๆ ไม่เหมือนใคร แล้วคุณจะเด่นนะมีทางออก แล้วคุณจะดูเด่นกว่าคนอื่นที่คุณทำอะไรดูเหมือนผิดที่ผิดทาง ไม่เหมือนใคร ดูเหมือนไม่สมหวังไม่ได้เหมือนคนอื่น แต่ด้วยความโดดเด่นความที่ไม่เหมือนใครของคุณอะทำให้คุณโดดเด่น แล้วสิ่งดีๆเข้ามา ไม่เหมือนใคร จังหวะที่ดีที่คุณลงมือทำที่คุณคิดคุณกระทำเพราะบุญกุศลที่คุณทำส่งถึงคุณแล้วจะพบเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการ ที่ยังไม่ลงตัวที่ยังไม่สมหวัง จะสมหวัง ดวงสมพงษ์นะดวงคุณสมพงษ์ เพราะดวงสมพงษ์ดูกว้างๆนะมองดูกว้างๆโดยเฉพาะเรื่องเงินอ่ะคุณจะลงทุนทำอะไรก็จะหยิบจับเป็นเงินเป็นทองสมพงษ์กับคุณที่คุณหน้าที่การงานการลงทุนนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองดวงสมพงษ์ เพราะสมพงษ์กับสิ่งที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการเรื่องเงินเรื่องงานความรักชีวิตคุณ เพราะทุกอย่างที่ผ่านมาหรือณตอนนี้ไม่ไม่สมพงษ์ทำอะไรไม่ ไม่ได้ดังที่คิดที่ติดขัดว่าจะสมสมหวังโดดเด่น เรื่องราวดีๆจังหวะที่ดีเข้ามาแล้วที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการจะสมหวัง เหมือนสมพงษ์คุณจะพบเจอกับเพื่อนมิตร คู่รักคนรักที่สมพงษ์กับคุณดวงสมพงษ์กัน สมพงษ์กับการเงิน มีโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองสมหวังเพราะคุณคิดคุณหวังคุณต้องการไว้อะโอกาสที่ดีของคุณเข้ามาจังหวะที่ดีด้วยเพราะไพ่ก็ย้ำซ้ำพูดถึงไปในทางที่ดีนะถึงมีอุปสรรคปัญหาควรทำอย่างไรเพราะคุณผ่านเรื่องราวมากมายเข้ามาการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงที่คุณแตกต่างที่ไม่เหมือนใครโดยตัวคุณที่ไม่เหมือนใครอะดูโดดเด่น แล้วจะเป็นสิ่งดีของคุณ ที่จะเข้ามาที่จะทำให้คุณดูโดดเด่น นับจากนี้ไป แล้วตัวคุณเองที่คุณที่แปลกไม่เหมือนใครของคุณอะนำมาเป็นสิ่งที่โดดเด่นแล้วพบกับสิ่งดีๆทำให้เป็นเรื่องราวดีๆ จังหวะที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณโอกาส ที่คุณคิดคุณหวัง แล้วตัวคุณเป็นอย่างไร ธาตุน้ำสมบูรณ์ อันนี้ก็พบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการ ที่คุณปรารถนา ด้วยความเมตตาของคุณ เพราะคู่กันกับไพ่เมตตาการให้การช่วยเหลือ นับจากนี้ไป ที่คุณคุณทำที่คุณเมตตาที่คุณคุณจะได้รับความรักความเมตตา ด้วยตัวคุณเองมีเมตตา เพราะดูดูดูเมตตาความอบอุ่น ความอ่อนโยน แล้วคุณจะได้รับการ เหมือนการช่วยเหลือได้รับความรักความโอบอุ้มดูแลช่วยเหลือ ในทุกด้านในทุกเรื่อง เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ สรุปเป็นอย่างไร ยับยั้งชั่งใจ ที่คุณคิด คุณต้องการ อยู่ที่คุณ เหมือนเหมือนไพ่ก็จะเตือนคุณด้วยนะ เพราะยับยั้งชั่งใจอะระมัดระวังในการคิดตัดสินใจให้รอบคอบพินิจพิจารณา เพราะจังหวะที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณ ระวังระวังความลุ่มหลงตัวคุณเองในการคิดตัดสินใจ ยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบ ด้วยบุญกุศลส่งถึงคุณนะจากนี้ไป บุญที่คุณทำมาจะส่งถึงตัวคุณเอง แล้วให้คุณกระพบกับเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ โอกาสที่ดี จังหวะที่ดี เข้ามาในชีวิตคุณแล้ว ด้วยคุณที่โดดเด่นไม่เหมือนใครอะ เหมือนเป็นอุปสรรคปัญหาของคุณที่แตกต่างจากคนอื่นๆ ด้วยปัญหาของคุณที่แตกต่างจากคนอื่นๆน่ะ เป็นโอกาสที่ดี เรื่องราวดีๆอะ เพราะโดดเด่น ดูเด่น แตกต่างจากคนอื่นๆ แตกต่าง ไม่เหมือนใคร เพราะคู่กับไพ่ปัญหาผิดที่ผิดทาง ที่ยังไม่ลงตัว ที่ความแตกต่างของคุณ หรือเป็นเรื่องงานที่คิด ในการลงทุน เรื่องการ เรื่องทรัพย์สินเงินทองชีวิตที่คุณทำอะ ความที่ ไม่เหมือนใครที่เป็นปัญหาของคุณอะ แล้วคุณจะพบโอกาสที่ดีสิ่งดีๆ แต่ปัญหาแล้วแต่ละคนละท่านที่เข้ามาในชีวิตคุณอะ ที่จะ แล้วจะพบกับนับจากนี้ไป คุณจะพบเรื่องสิ่งดีๆเข้ามา เรื่องที่ดี โอกาสที่ดี จังหวะที่ดี ที่มีอุปสรรคปัญหา ความรั่วไหล ความอุปสรรคปัญหาจะหมดไปแล้ว แล้วคุณจะพบกับเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ จังหวะ เพราะไพ่ก็ย้ำซ้ำพูดถึงจังหวะที่ดีเข้ามา เป็นจังหวะที่คุณคิดคุณหวัง คุณต้องการนับจากนี้ไป แล้วไพ่จะบอกอะไรคุณอีก อยากบอกอะไร ควรทำอย่างไร ที่คุณคิด คุณหวัง คุณต้องการจะเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร คู่บุญ คู่ทรัพย์ แล้วก็ดวงสมพงษ์ไม่ว่าจะเรื่องความรักนะ คู่ทรัพย์คุณจะพบคู่รักคู่ที่ดีดวงสมพงษ์กับคุณจังหวะนับจากนี้ไปจากไม่เข้าใจกันก็จะเข้าใจกันจากไม่ได้พบ ยังไม่ได้พบเจอคนรักคุณจะพบคนรักคู่คู่ทรัพย์ คู่เพื่อนคู่มิตร เข้ามาในชีวิตคุณ เป็นคนความรักก็คู่รักที่ดีร่วมกันสร้างชีวิตด้วยร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองหรือเพื่อนมิตรมาลงทุนมาช่วยเหลือคุณให้คุณประสบผลสำเร็จสมหวังเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพราะคู่กับดวงสมพงษ์แล้วก็คู่ทรัพย์แล้วจะเป็นอย่างไร บอกอะไรกับคุณอีกปลุกเสกทุกอย่างอยู่ที่คุณด้วย เสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาปลุกเสกว่าคุณจะไปในทิศทางใดแล้วที่คุณสิ่งดีๆเรื่องดีๆที่จะเข้ามาไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักตัวด้วยพลังงานตัวคุณเองที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆคิดดีทำดีนะบุญกุศลส่งถึงคุณ เพราะวันนี้พูดถึงส่งถึงที่จะเกิดขึ้นและการกระทำของคุณที่ผ่านมาณปัจจุบันถ้าคุณทำณปัจจุบันแล้วก็ส่งถึงคุณในอนาคตข้างหน้านะเหมือนณตอนนี้คิดดีทำดีเรื่องราวดีๆจะส่งถึงคุณในอนาคตคุณจะพบกับเรื่องราวดีๆหรือเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆที่คุณทำบุญกุศลที่คุณทำที่อดีตที่ผ่านมานับจากนี้ ก็ส่งถึงคุณแล้วคุณทำนะตอนนี้ก็ส่งถึงไปในอนาคต ให้ให้เหมือนไพ่จะบอกว่าณปัจจุบันนี้ คิดดีทำดีเรื่องราวดีๆแล้วคุณหวังไว้เป็นอย่างไรคุณต้องการ บรรยากาศที่ไม่ดียังไม่ได้ดังที่คิดที่หวังด้วยตัวคุณเองกระทำอะ เราจะพบคู่มิตรคู่ทรัพย์คู่โชคคู่ที่ดีเข้ามาจากไม่เข้าใจกันเนาะไพ่ก็ย้ำซ้ำจากบรรยากาศที่ไม่ดีไม่สมหวังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการดูแตกต่างไปจากคนอื่นผิดที่ผิดทางอยู่ แล้วนับจากนี้ไปคุณจะพบกับเรื่องราวดีๆกุศลของคุณบนบุญส่งถึงคุณให้พบจังหวะที่ดีสรุป ต้นไม้มงคล เหมือนตัวคุณเองเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับคุณด้วยตัวคุณด้วยบุญกุศล ด้วยการกระทำของคุณด้วย แล้วคุณจะพบกับเรื่องราวดีๆไปต่อไปเป็นสิริมงคล เกิดขึ้นกับคุณหรือคุณกระทำทุกอย่างก็สำเร็จสมหวังง่ายๆเหมือนกล้วยปอกกล้วยเข้าปาก ดังที่คิดที่ปรารถนาเพราะเพราะสิริมงคลอะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะเป็นสมพงษ์เป็นจังหวะที่ดีเป็นมงคลที่ดี เกิดขึ้นกับตัวคุณดูหล่อดูสวยมีเสน่ห์ทำให้คุณมีความสุขชีวิตจะราบรื่น เป็นมงคลเข้ามาในชีวิตคุณเป็นผลเป็นประโยชน์โดยเฉพาะคิดดีทำดีหวังดีเรื่องราวดีๆเข้ามา แล้วอย่างไร เป็นอย่างไรต่อไป ง่ายๆ สบายๆ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหลังจากนี้ ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไร จะทำแบบง่ายๆ เรื่องราวสบายๆ ง่ายๆ เข้ามาในชีวิตคุณ แต่มาด้วยพลังบุญของคุณด้วยนะ เพราะมีพลังงานการยับยั้งชั่งใจ นึกเหมือนไพ่จะบอกว่าทุกอย่างคุณจะพบกับเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ จังหวะที่ดีเข้ามา แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่น มีอุปสรรคขวางหนามอยู่ที่การกระทำของคุณ แต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว แต่มากกว่าที่จะเป็นปัญหา เพราะใบแรกมาพูดถึงโลกกว้างใหญ่ มากมายหลายเรื่องเข้ามาในชีวิตคุณหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไม่หยุดนิ่ง ตามจังหวะเวลาโอกาสที่ดีนับจากนี้ไป ด้วยการกระทำพบคู่ละง่ายๆ สบายๆ คู่ทรัพย์ คู่โชค คู่ดวงสมพงษ์ แต่หวังเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก เพราะวันนี้พูดถึงการร่ำรวย นั่งอยู่บนกองเงินทรัพย์สินเงินทองเข้ามาที่คุณคิดคุณหวังไว้ คุณต้องการ จะพบกับความอุดมสมบูรณ์ เรื่องราวดีๆ สิริมงคล เป็นเรื่องมงคล โอกาสที่ดี ทำอะไรก็ สมหวังดังที่คุณคิดคุณต้องการ แต่มาด้วยพลังบุญของคุณด้วย บุญส่งถึงคุณ ด้วยบุญของคุณที่คุณกระทำมา ด้วยการให้ ด้วยความเมตตา ได้รับความเมตตา ความช่วยเหลือ แล้วทำณจากนี้ต่อไป แล้วก็จะส่งถึงคุณ ด้วยบุญกุศลของคุณ